ไปต่อกันที่โรงเรียนบ้านโคกสว่างหมู่ที่สองตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีพันเอกปฏิวัติชื่นศรีเสนาธิการกรมทหารราบที่สิบสามกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่สองส่งมอบจักรยานตามโครงการ Army Bike สานฝันปันสุขให้กับเด็กนักเรียนที่มีความประพฤติเรียบร้อยมีผลการเรียนดีแต่ฐานะทางบ้านขาดแคลนทุนทรัพย์เพื่อใช้เป็นยานพาหนะในการเดินทางไปกลับโรงเรียนค่ะส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาในพื้นที่ห่างไกลตามนโยบายของกองทัพบกและได้สร้างขวัญกำลังใจให้กับเด็กนักเรียนอีกทางหนึ่งด้วย ทางด้านตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนบ้านโคกสว่างนะคะก็ได้ออกมากล่าวขอบคุณพี่ๆทหารกองทัพภาคที่สองโดยกรมทหารราบที่สิบสามที่นำรถจักรยานมามอบให้ในครั้งนี้ค่ะ ทหารจิตอาสาหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะได้ลงพื้นที่ช่วยเกษตร